พร้อมนะครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับนักเรียนมหนึ่งทุกคนนะครับถึงแม้จะไม่เข้าทุกคนก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า เดี๋ยวครูจะมีลิงก์ของ YouTube นะไปให้ดูย้อนหลังนะครับ อ่ะ ทบทวนชั่วโมงที่แล้ว นะครับ เราเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของการลบจำนวนเต็มใช่ไหมครับ อ้าวการลบจำนวนเต็ม การลบจำนวนเต็ม สูตรว่าไงครับ การลบจำนวนเต็ม เออ นะ คนที่ไม่ได้เข้าเรียนเมื่อวาน งงไหม อ่ะทวนให้นิดนึงนะครับ เต็มลบ ข้างลบด้วยตัวลบ เวลาจะลบ เวลาจะลบนักเรียนเอาตัวตั้งมานะครับ ตัวตั้งมา ตัวตั้งไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวตั้ง ตัวตั้งเปลี่ยนเครื่องหมายบวกอ่าลบเป็นเครื่องหมายบวก เปลี่ยนลบเป็นบวก นะครับ และเปลี่ยนตัวลบเป็น จำนวนตรงข้าม จำนวนตรงข้ามของตัวลบ นะครับ จำนวนตรงข้ามของตัวลบ อ่าเช่น เช่น ห้าลบ เจ็ด นะห้าลบเจ็ด เวลาเราจะทำก็บอกตัวตั้งนะครับตัวตั้งไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมครับตัวตั้งเอาลงมาตัวตั้ง อ่าเปลี่ยนลบเปลี่ยนลบเป็นบวกแล้วเปลี่ยนลบเป็น บวก ครับ อ่าพอเปลี่ยนแล้วตัวลบ ตัวลบพอเปลี่ยนลบเป็นบวกแล้วเครื่องหมายลบเราปิดไว้ เจ็ดตัวนี้จำนวนตรงข้ามของมันคือเลข ลบเจ็ดนะครับจำนวนตรงข้ามของมันคือลบเจ็ด นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นห้าบวกลบเจ็ด เราก็มาดูว่าเครื่องหมายมันต่างกันใช่ไหมตัวหน้าตัวตั้งเป็นบวก นะตัวหลังเป็นลบหรือตัวตัวบวกเป็นลบ นะครับเปลี่ยนแล้วนะจากลบเป็นบวกนะครับ ตัวบวกเป็นลบ เพราะฉะนั้นต้องเอามา ลบกันใช่ไหมครับเครื่องหมายต่างกันลบกัน นะ พอลบกันปุ๊บเราจะตอบเป็นบวกหรือลบขึ้นอยู่กับค่าสัมบูรณ์ของตัวที่มากกว่าใช่ไหมครับ ตามเครื่องหมายของตัวที่มีค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ค่าสัมบูรณ์ของห้าเท่ากับห้าค่าสัมบูรณ์ของเจ็ดเท่ากับเจ็ด นะครับพอมาลบกันปุ๊บ นะครับ พอมาลบกันปุ๊บ จะได้สองใช่ไหมครับ จะได้สองแต่เราตอบลบสองติดลบสองเนื่องจากว่าค่าสัมบูรณ์ของลบเจ็ดมีค่าเท่ากับเจ็ดมันมากกว่าห้า นะครับ นะครับเข้าใจไหมครับ อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างไปนี่ตัว ตัวตั้งเป็นบวก เดี๋ยวเรา สมมุติตัวตั้งข้างหน้าเป็นลบ ตัวตั้งเป็นลบเจ็ด ลบกับสาม ตัวตั้งเป็นลบเจ็ดตัวตั้งให้คงเดิมใช่ไหมครับ ตัวตั้งคงเดิมเพราะนั้นก็ยกลบเจ็ดลงมา เปลี่ยนเครื่องหมายลบตัวนี้เป็นบวกนะครับตามสูตรลบเป็นบวก ต่อไปพอเปลี่ยนเป็นบวกปุ๊บสามตัวนี้เราก็มาหาจำนวนตรงข้ามของมันครับจำนวนตรงข้ามของสาม จำนวนตรงข้ามของสามคือ ลบสามนะครับลบสาม จำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มบวกก็คือจำนวนเต็มลบใช่ไหมครับที่มันห่างจากศูนย์เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลบสาม ลบเจ็ด บวกลบสามเราก็มามาดูสูตรที่ครูให้ไปลบบวกลบเป็น ลบบวกลบเป็น ลบบวกลบเป็นลบนะครับ เดี๋ยวเรียนจำนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ครูได้ยินว่าใครบวกลบลบบวกลบเป็นบวก เดี๋ยวมันจะไปเรื่องของการคูณตอนนี้ให้เรียนจำการบวกก่อนนะครับ ลบบวกลบจะได้จำนวนเต็มลบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ลบสิบครับ ลบสิบมีลบด้วย โอเคนะนี่ทบทวนนะ เข้าใจยัง สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนเมื่อวานนะครับ อ่าโอเคต่อไป วันนี้นะครับ กูจะเริ่มเนื้อหาใหม่เรื่องใหม่ก็คือเรื่องของการคูณจำนวนเต็ม จำให้ดีนะ การบวกการลบจำนวนเต็มครูให้สูตรไปแล้ว จดไว้นะครับจดไว้แล้วก็ เอ่อ ไปหมั่นทบทวนนะครับ นะจะได้ไม่สับสนกับการคูณการหารจำนวนเต็ม ตอนนี้แล้ววันนี้ครูจะเริ่มการคูณจำนวนเต็มแล้วนะครับ การคูณจำนวนเต็ม การคูณจำนวนเต็มนะครับมันก็จะมี ยังอยู่ครบนะครับยังอยู่ครบนะครับการคูณจำนวนเต็มมันก็จะมี การคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก การคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบและการคูณจำนวนเต็มที่มีค่าบวกลบต่างกัน นะครับเอาวันนี้การคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกก่อน จำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวก คูณกับจำนวนเต็มบวก อ่ะ ถามว่านักเรียนเคยเรียนมาหรือยัง การคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก เรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมใช่ไหมครับการคูณ สองคูณหนึ่งได้อะไรสองคูณหนึ่ง สองคูณห้า เออเจ็ดคูณห้า สามสิบห้าบางคนเริ่มแล้วเจ็ดห้าเจ็ดห้าเท่าไหร่นะเจ็ดห้าไม่ได้ต้องมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดใช่ไหมบางคนท่องจุดคูณอ่ะเจาะไปตรงกลางไม่ได้ครูบอกว่าเจ็ดหกเท่าไหร่ เจ็ดหกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องท่องเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดใช่ไหม เห็นป่ะ แสดงว่าเรียนยังคล่องแต่ปากอยู่ นักเรียนต้องให้ได้เจ็ดหกสี่สิบสองเลย ไม่ใช่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ไม่เสียเวลา นะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคการท่องจุดคูณน่ะท่องแล้วอย่าท่องคล่องแต่ปากต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้จำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มบวก ครูจะไม่อธิบายมากเพราะนักเรียนเข้าใจใช่ไหมครับ ก็คือบวก จำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มบวกได้จำนวนเต็มบวกใช่ไหมเช่นสองคูณห้าเป็นสิบ สองก็เป็นจำนวนเต็มบวกห้าก็เป็นจำนวนเต็มบวกและสิบก็เป็นจำนวนเต็มบวกอย่างนี้เป็นต้น นะครับอ่ะต่อไป จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบ คูณกับจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบ นักเรียนว่าได้ผลลัพธ์เป็นอะไรครับบวกหรือลบ อ่า ส่วนใหญ่ตอบลบใช่ไหม แสดงว่านักเรียน ยังแยกไม่ได้ระหว่างการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ และการคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ การบวกกับการคูณเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือน เมื่อสักครู่ที่จบไปครูบอกว่าถ้าลบบวกลบได้ลบใช่ไหม เช่นลบสามบวกลบเจ็ดเป็นลบสิบถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นการคูณมันจะต่างกัน ถ้าการคูณลบคูณลบจะได้บวกครับ เอาใหม่นะ ถ้าเป็นการบวก จำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบได้จำนวนเต็มลบ ถ้าเป็นการคูณ จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบคูณกันนะครับมันจะได้จำนวนเต็มบวกครับ เพราะนั้นนักเรียนต้องจำแยกให้ได้นะครับระหว่างการ บวกกับการลบจำนวนเต็มนะครับ การบวกการการคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ จะได้เท่ากับจำนวนเต็มลบ อ่าจำนวนเต็มบวกก็คือจำนวนเต็มบวก เต็มบวก เห็นไหมครับ ได้บวก ได้บวก เดี๋ยวครูจะสรุปสูตรท้ายชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะครับเป็นสูตรย่อๆนะครับไม่ยาวแบบนี้ อ้าวเดี๋ยวยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะครับ นะ อันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นสองนะครับ จำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบครูบอกก็ได้จำนวนเต็มบวกซึ่งต่างจากการบวกใช่ไหมถ้าบวกถ้าลบบวกลบได้ลบ แต่ถ้าลบคูณลบได้บวก นะครับอ้าวเช่น เช่น ลบสามคูณกับลบ ห้า เห็นไหมครับลบคูณลบ ลบคูณลบลบสามคูณลบห้า ได้เท่ากับเราบอกได้บวกใช่ไหมได้จำนวนเต็มบวกเพราะนั้นก็เหมือนเอาสามมาคูณห้าสามห้าสิบ ห้านะครับได้ สิบห้าเป็นบวก เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้เปลี่ยนเครื่องหมาย ไปเป็นบวกปุ๊บ ตรงนี้จะได้ลบแปดถูกไหมครับ จะได้ลบแปดถ้าตรงกลางคือเครื่องหมายบวกลบบวกลบเป็นลบถูกไหมจะได้ลบแปด แต่นี่มันคูณ นะครับเป็นคูณ คูณเพราะฉะนั้นลบสามคูณลบห้าได้สิบห้า นะ ลบคูณลบเป็นบวกนะครับ นะจำใหม่นะ อย่าไปสับสนนะครับเอาใหม่ยกตัวอย่างใหม่ ลบเจ็ดคูณ ลบ ห้า ลบเจ็ดคูณลบห้า เรารู้ว่าผลลัพธ์เป็นบวกแน่นอนใช่ไหมลบคูณลบเป็นบวกแล้วเอาเจ็ดคูณห้าเจ็ดห้าได้เท่าไหร่ครับ สามสิบห้าเท่ากับสามสิบห้าซึ่งมีค่าเป็น บวก นะครับซึ่งมีค่าเป็นบวก นะครับ อ่ะ ทีนี้ได้เรียนดูสองข้อนี้นะครับดูสองข้อนี้ นะครับดูสองข้อนี้ ข้อหนึ่งการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกได้จำนวนเต็มบวกใช่ไหม ได้จำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับได้เท่ากับบวกถูกไหม ได้จำนวนเต็มบวกใช่ไหม ต่อไปข้อสองการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบก็ได้จำนวนเต็ม บวก เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะสรุปว่ายังไงดี เวลาเราจะท่องจำ เราก็สรุปว่า สรุปตรงนี้นะครับ สรุปข้อนี้ สรุปว่า ถ้า เครื่องหมายเหมือนกัน คูณกัน ผลลัพธ์จะได้ค่าเป็นบวก ผลลัพธ์จะ ได้ ค่าเป็น เป็นบวก เป็นบวก เห็นไหมครับ บวกคูณกับบวกหมายเหมือนกันไหม ตัวตั้งกับตัวคูณ บวกกับบวกใช่ไหมครับบวกกับบวก เห็นไหมเครื่องหมายเหมือนกันถูกไหมเป็นบวกเหมือนกันใช่ไหมกับตัวนี้ ลบกับ ลบเหมือนกันไหม อันนี้คือหน้ากับหลังเหมือนกันใช่ไหมบวกกับบวกอันนี้หน้ากับหลังเหมือนกันเป็นลบกับลบ แต่ผลคูณออกมาได้เป็นอะไรเหมือนกัน ได้เป็นบวกเหมือนกันเพราะนั้นครูก็เลยสรุปว่า ถ้า การคูณเนี่ยตัวตั้งกับตัวคูณมันมีเครื่องหมายเหมือนกัน อาทิเช่นบวกคูณกับบวกหรือลบคูณกับลบผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นบวก อ่ะอันนี้คือเป็นเทคนิคการจำนะสองข้อนี้ เรามาท่องรวบเลย นะเป็นประโยคเดียวไปเลย นะครับ เข้าใจนะใครยังไม่เข้าใจอีกถ้าไม่เข้าใจถามครับ ใครยังไม่เข้าใจ ใหม่นะถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกัน นะครับอ้าวถ้าเป็นประโยคนี้ นะนักเรียนขี้เกียจอ่านถูกไหม อ้าวครูจะเขียนเป็นย่อๆนะครับครูจะเขียนเป็นย่อๆ ครูจะเขียนเป็นย่อๆนะครับ อ่าย่อ ก็คือถ้าจำนวนเต็มบวกครับ อันนี้คือแทนจำนวนเต็มบวกนะครับ คูณด้วยจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกคูณด้วยจำนวนเต็มบวก จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวก ถ้าจำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบ จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับ หน้าหลังเป็นบวกเหมือนกันได้ผลลัพธ์เป็นบวกอยู่แล้วเพราะเราเรียนมาตั้งแต่ประถมใช่ไหมครับ ลบหน้าเป็นลบหลังเป็นลบเหมือนกันได้ผลลัพธ์เป็นบวก เพราะฉะนั้นสองข้อนี้หนึ่งกับสองเนี่ย นะครับ คือในในประโยคมันหน้าหลังมันเหมือนกันใช่ไหมครับก็ได้ผลลัพธ์เป็นบวกหน้าหลังเหมือนกันก็ได้ผลลัพธ์เป็นบวก นะครับ เอาวิธีการจำ นะครับบวกคูณบวกได้บวกลบคูณลบได้บวก อย่าไปสับสนกับ การบวกจำนวนเต็มลบนะถ้าบวกจำนวนเต็มลบลบบวกลบได้ลบนะครับ นะครับอ่ะ ครูขีดเส้น ต่อไปนี้เครื่องหมายมันจะต่างกันครับ อันนี้เครื่องหมายหน้าหลังเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยได้ผลลัพธ์เหมือนกันคือบวกถูกไหม ต่อไปนี้เครื่องหมายต่างกันข้อสาม ข้อสาม ตัวตั้งกับตัวคูณมีค่าต่างกันเช่นบวกกับลบ นะครับ เช่นตัวตั้งเป็นบวก คูณกับตัวคูณเป็นลบ เครื่องหมายต่างกันไหม ต่างไหม ต่างกันนะครับ ในทางกลับกันตัวตั้งเป็นลบ ตัวคูณเป็นบวกต่างกันไหมครับหน้าหลัง ต่างกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะได้ลบ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้ลบ นั่นก็คือถ้าเครื่องหมายต่างกันเมื่อไหร่ได้ลบทันที แต่ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเมื่อไหร่ได้บวกทันทีเหมือนกันถูกไหม ได้บวกทันทีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเขียนเป็น ขีดกลางเดียวเลย นะครับเท่ากับบวก นะเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้ผลลัพธ์เป็นบวกเครื่องหมายต่างกันนะครับบวกกับลบหรือลบกับบวกเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบ อันนี้เป็นสูตรที่นักเรียนจะท่องถ้าเกิดว่าเป็นข้อความยาวๆอ่ะนักเรียนท่องไม่ไหวแน่ นะครับครูก็เลยย่อให้ เพื่อสะดวกในการท่องนะครับ อ่ะ ใครยังไม่เข้าใจอีกครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูในข้อสามกับสี่เนี่ยสามกับสี่ อ่ะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง ข้างหน้าเป็นบวกนะครับจากข้อสามก่อนห้า คูณลบใช่ไหมครับลบสาม เห็นไหมครับหน้าเป็นบวกหลังเป็นลบ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นลบใช่ไหมครับเขาบอกเป็นลบลบอะไรล่ะเก้าสามคูณห้าเป็นเท่าไหร่ สามห้าสิบ ห้า เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือลบสิบห้า เห็นไหมครับตามสูตร บวกคูณลบบวกคูณลบได้ลบเห็นไหมครับได้ลบ ต่อไปเอาตัวอย่างที่สี่นะครับข้างหน้าเป็นลบบ้างลบห้า คูณข้างหลังเป็นบวกครับสาม อันนี้เป็นลบนะครับอันนี้เป็นบวก ได้ผลลัพธ์เป็นลบเหมือนกันใช่ไหม ก็คือลบสิบห้าเท่ากันนั่นเอง งงไหมครับ งงไหม ไม่งงแล้วเนาะ ไม่งงแล้วเนาะให้สูตรอย่างนี้นะเพราะนั้นเรียนจดไปเนาะ จดไปสูตรเนี้ยเป็นสูตรย่อๆนะครับ ช่วงนี้เรายังไม่เปิดนักเรียนก็ไปท่องได้เปิดมาโอ้โหครูถามไม่ตอบป๋อเลยไม่ใช่ครูถามแล้วลืมไปหมดเลย นะครับ นะเราได้ไปกี่สูตรแล้ว หลายสูตรนะ ตั้งแต่เรื่องการบวกจำนวนเต็มใช่ไหมครับ แล้วมีการคูณนะครับนะการคูณ นะนักเรียนแยก เขาเรียกแยกประสาทใช่ไหมครับในการจำ นะอย่าไปปะปนกันนะครับ นะการคูณ นะ นะครับแล้วก็ ในครั้งหน้าก็จะเป็นการหารจำนวนเต็ม บอกบอกนิดนึง การคูณกับการหารเนี่ย ไม่ต่างครับผลลัพธ์ที่ได้ เพราะนั้น อาจจะบอกให้เลยว่า นะ ถ้า เครื่องหมายเหมือนกันคูณหรือหารกันได้ผลลัพธ์เป็นบวก เครื่องหมายต่างกันคูณหรือหารกันได้ผลลัพธ์เป็นลบ แต่ครั้งหน้าเดี๋ยวครูจะมาทำไมครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะที่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวนักเรียนจะสับสนเพราะฉะนั้นวันนี้เอาไว้เรื่องการคูณจำนวนเต็มก่อน นะครับจำสูตรตรงนี้ไว้ให้ได้นะครับจำสูตรไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทวนใหม่นะพรุ่งนี้มีใช่ไหมครับ พรุ่งนี้มีพรุ่งนี้วันพฤหัสมีคาบที่เท่าไหร่ครูจำไม่ได้ อ่านะ นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะทวนให้นะครับ นะครูจะทวนให้ย้อนหลังทุกชั่วโมงนะครับก่อนจะเริ่มเนื้อหาใหม่นะครับเพื่อเป็นการนะครับ กระตุ้นสมองแล้วเรียนเพราะว่าบางทีเนื้อหามันเกี่ยวเนื่องกันหรือมันต่อเนื่องกัน นะครับนะเพราะฉะนั้น นะก็ให้เรียนดูไว้ตรงนี้นะครับ นะว่าการบวกการลบและการคูณจำนวนเต็มเนี่ยนะ ผลลัพธ์ของมันได้ต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ นะทีนี้ ทีนี้ นักเรียน ไปดูใบงานที่เท่าไหร่ครับเนี่ยใบงานเรื่องการคูณจำนวนเต็มใบงานที่สี่ อ่าใบงานที่สี่นะครับนักเรียนไปดูใบงานที่สี่ ทำไมครูต้องให้นักเรียนทำใบงานครับ ทำไมเรียนอย่างเดียวไม่ได้เหรอไม่อยากทำขี้เกียจทำถ้านักเรียนไม่ทำใบงานความรู้ที่เรียนได้จากครูไปตอนนี้เรียนเข้าใจ มันจะลืมไปหมดเลยถูกไหม เพราะนักเรียนไม่ได้เอาความรู้ที่ได้จากครูไปใช้ เพราะนั้นทำไมครูต้องให้ทำแบบหัดส่งเพราะเพื่อเป็นการทบทวนหรือเป็นการตรวจสอบว่าเธอเรียนไปแล้ว เข้าใจที่ครูสอนไหมหรือเข้าใจที่ครูสอนมากน้อยแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีความจำเป็นที่เรียนต้องทำใบงานหรือแบบหัดส่งครูนะครับ นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะนะครับนะจะได้ไม่ถ้าเรียนเรียนต่อไปอีกเดี๋ยวนักเรียนจะงงสับสนกันไปใหญ่เนาะเพราะนั้นไปศึกษาไปงานที่สามและที่สี่เท่าทีที่สี่นะครับ โอเคครับ วันนี้ไว้เท่านี้ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ see you again tomorrow นะครับ